ป้ามาขอพรปู่ก่อนไปศาล
มันย่ำอันนั้นก็ไฟที่มันกระเป๋า
ป้าแตนมาขอพรปู่ก่อนเดินทางนะคะ ลุงพลขอไปก่อนแล้วนะคะ
เดี๋ยว
ป้าสวยมาก
ไม่อยาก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 
ออกไปเนี่ยกระดาษอย่างเงี้ย
กระซิบกระซิบ
แจ้งกันแล้วนะโอเคตอนลงก็ได้ รู้หมดแล้วใช่ไหม
รู้แล้วรู้แล้วบอกแล้ว
ไม่เอานะ
อะไรอ่ะ
รู้แล้ว
ท่านบอกเดี๋ยวเพราะว่าต้องกองลงเดี๋ยวฟังอยู่บอก จะได้หุ่นเป็นเบิร์ดไง ไปป้าสมอน
ตอนนี้ลุงก็กำลังจะเดินทางนะคะ
เสร็จแล้ว
ลุงมาขอพรก่อนเดินทางไปศาลนะคะ คุณลุงเดินทางปลอดภัยค่ะ
ก็ เราได้ไปด้วยไหมเนี่ย
ไปค่ะ
อ้าวไม่ได้อยู่ในพื้นที่ป่ะ
ไม่ค่ะ ไปตามไปค่ะ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ลุงวางก็ดูดีๆเด้อลุงวางเด้อ ป้าวันนี้เดือนอะไรหรอป้า เขาลองหักแหละ ลองหักป่ะ
ไม่รู้หรอกเป็นจะอะไร ไปบนให้ก่อน
มัน ยังมาถามคนยังบอกว่ายัง
ไอ้ต้องผลไปทายเด้อ อย่าไปเกี้ยลูก บอยหัวนะ ทายไม่กี่ไปออก
เพราะว่าจะไปท่าอยู่
กลัวเขาเสียกลัวเขาเสียแล้วไง
เดี๋ยวผิดทาง
จะโทรบอกทางมาแล้วบอก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สวย
มันมีเบอร์ทางมาเนี่ย
แอดมิน
เดี๋ยวไปมาอีกหน่อยก็จะเป็นชิ้นส่วนแล้วล่ะ
มาลิจ้า
ใกล้ใกล้จะเป็นชิ้นส่วนแล้วลูก
เฮ้ยสมอน
จ้า
เอาป้า
อุ้ยคุณได้แล้วหนังมาว่าง
ไปขึ้นรถแล้วไปเที่ยวไปเที่ยว เที่ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
แกบอกไม่พูดดีกว่า
เที่ยวไปไหนเที่ยวไปเที่ยว
นี่แหละ
ไม่แกบอกแล้ว แกบอกแล้วแกบอกให้ช่วยกันดูแล
คน
มินไปแล้วบอก
เดินทางปลอดภัยค่ะแอดมินน้อยก็หนุนได้มาลิซ่าหนุนตุ๊กตา โอ้ แอดมินน้อยได้ตุ๊กตานะคะ แอดมินน้อยจะไปไหนเนี่ยแต่งตัวสวยนี่ ไปไหนแอดมิน ไปแล้วโอ้ย แอดมินไปแล้วนะคะสิ ทุกคนก็ขึ้นรถไปแล้ว
ว่ายน้ำห้องก็ได้ ข้างเขา
แอดมินน้อยขึ้นรถแล้ว
ยังติดสายเน็ตมาถึงทีนี้ก็จะไปว่างไปฮะ สายแล่นมาถึงทีนี้ก็ลาไปหันน่ะ
ชิดปากแปรเดินหน้าก่อนเพื่อนเลยนะ
จะไปว่างไปลังไอ้ใช่น่ะสายแล่นหมด
ชิดปากแปรไปก่อนพูนชิดปากแปรนางกับไผ่นั่น
เส้น สัญญาว่า มันมีเส้นหนึ่งอะเปลี่ยนของมนโอมนี่แหละที่มันสั่นน่ะก็เลยเอาสายนี่ไปว่าง
นู่นชิดก็เดินหน้าก่อนนะคะ ชิดไปรออยู่ข้างนอก ลุงก็กำลังจะเดินทางนะคะ นู่น นู่นแอดมินน้อย
เรานะคะเราส่วนคุณลุงป้านะคะแล้วก็ทีมพี่น้อง
อุ้ยดอกผักเสี้ยน ต้นผักเสี้ยนเป็นพันๆต้นเลยนะคะ FC นะคะ
ขอให้พ่อปู่นะคะปกปักคุ้มครอง
ลุงก็ไปแล้วนะคะ โอ้ไปเรียงคิวกันไปหลายคันเลย1 2 3 4 4คันนะคะเดินทางตอนนี้นะคะ นั่นนะไปแหนมินหน่อย บ๊ายบายสวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ ไปแล้วนะคะ ทั้งหมด5คันเอ้ย4คันนะคะ5คันกับแอดชัยอ๋อ รถชิดมีแต่น้ำ ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เอาตะ